support ขอเปลี่ยนมาแล้วกัน เฮ้ยยิงโดนเฉย ไม่ใช่เล็งยิงตัวหน้ามันโดนตัวหลังเฉย โอ้โหเยอะไปเยอะไปเยอะไปไป ลูกซองนี่ก็ดีเหมือนกันนะมันลายแบบยิงใกล้ๆ จะได้ยิงได้มองมันขึ้น ระเบิดนี่น่าจะเป็นระเบิดอะไรวะ โอ้โทษเพื่อน มันเป็นระเบิดปกตินี่แหละโอ้โหนึกว่าเป็นระเบิดฮิว
Maybe we're doing so well the Zeds are regrouping.
ปืนยิงลูกอะไรวะเนี่ย โอ้ ปืนยิงน้ำส้ม อุ้ยปืนนี่ต้องเหมาะกับไอ้ตัวนี้ จุ๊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 ไปจุ๊จุ๊จุ๊ไปโอ้ เละ ตัวปลิ้นไปเลยเดี๋ยวมึงจุ๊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 ไม่ ปืนยิงน้ำส้มนี่สุดยอดจริงๆเลย เฮ้ยโคตรดีอ่ะปืนยิงน้ำส้มโอ้โห มันธรรมดาที่ไหนเนี่ยโอ้ย โอ้นี่มันปืนปั๊ม EXP ชัดๆเลยด้วยว่ะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่เค เวล6เล่นตาเดียวเวล6เล่นตาเดียวจับข้องจัดเลยไหม โคตรงงกับตัวเองเลย เฮ้ยตัวนี้มา เดี๋ยวคว้างเบิร์ดก่อนคว้างเบิร์ดไป เออนั่นแหละ จุ๊ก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  ล้มไปดีล้มทั้งยืน เฮ้ยได้ achievement เฉยเลยอะไรวะเนี่ยโคตรงงอะ สักตอนเลย อะไรแบบเบเบิล บับเบิลอะไรสักอย่างเลยอ่านไม่ทันค่อยเดี๋ยวค่อยเช็คทีหลังก็ได้ เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะเคยปลดล็อก achievement นั้นใหม่ <laughs> อย่างว่าแหละที่ผ่านมาเล่นแต่สายเดียวมาตลอดนะ โอ้ย สวยโอ้โห
I almost felt that.
ก็ตึงโอเคร
That flesh pound didn't
อบบอสแล้วแหละ
just now. Very nice work.
มันอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ แต่มันต้องเล่นแบบเป็นเพื่อน
They'll be on us any second.
ลองเล่นกับเพื่อนนะจะสนุกอ่ะ นี่เป็นอะไรน่าสนใจไหมเนี่ย
I'm about to
Forward ทันไหมวะไม่ได้วะ
A broken day for a broken world. Wonder if we can fix it.
Time's up. Go kill some Zeds.
ไว้ช่างเถอะ มีสองปืนพอแล้วมา ตัวนี้ ที่ต้องขายปืนไอ้ลูกซองนั้นไปคือแบบมันน่าสั่นจัดอะลูกซองปืนลูกซองนั้น
When's the next band on?
ที่ใช้อยู่อะปึ้ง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 นั่นนะ ดีดโคตรแรงเลย อ๋อดูยิงได้ใช่ถ้าดูไม่ได้ดิ จักดิจักงอ เอ้ยมาแล้ว เออล้มล้มล้มต้องซ้ำล้มต้องซ้ำล้มต้องซ้ำโอ้โอ้โอ้เฮ้ยโดนดูโดนดูแล้วคุณจะโยนเงินทำไม
Thanks.
โคตรไม่อั้นเลย มันจะตายแล้วอ่ะ โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหนอ๋อนี่นี่ เยี่ยมโอ้โห achievement เด้ง2อันเลย hard support กับ เลคเชอร์มิรับ ตั้งแต่พี่ไลฟ์มาผมฟาร์มเวลจาก 41 ไป 47 ละฟาร์มยากก็คง สู้ๆ ยุ โอเคเดี๋ยวออกห้องละ โลเออยู่เปล่า อาบน้ำโอเค รอก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน